ครับพบกับช่องแมงทับพูชาแนลนะฮะ
บ่มาแล้วจ่าปู่ก็บ่
ตอนนี้เราก็
คิดอยู่นะ
มาจักเที่ย
มามารับประทานกับข้าวนะครับ
เห็นอยู่แล้วนะ อืม มีขึ้นมีขึ้นมีฝันจะมี
ที่ชาวบ้านที่นี่นะฮะ
อืม
อันนี้นะ
อันยายบ่ขึ้นบ่ปานแมันบ่แน่
บ่คิดแล้วบ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าจะ
นะคะ
ไม่นึกไม่ฝัน
ได้มาเจอมาอยู่
ว่าไม่
อ่า
จั่งซี้เนาะ
เจอนะ
ค่ะแม่นเห็นบ่
แล้วก็ได้ มามื้อแรกรถเป็น 10 เนาะสับลาด
แต่ยายน่ะเบิ่งตลอดเลย
อืม
จอกเขาแล้วว่า
บ่
ติดตามตลอดนะ
มาโฆษณาขายปุ๋ย
อืม
อืม
อิหยังกับคุณเตี้ย
อืม
มาที่แรกเห็นอยู่หน้าสวนรถเป็น10จอดมันหยังโฆษณาขายปุ๋ยพอก่อนว่าเขาเจ้าถ่ายนำกันสวนมันนะ
เออตายแล้ว
จับกล้องถ่ายนำสวนมันเนาะ
โฆษณาขายปุ๋ย
อืม
เออบ่รู้จักว่าเป็นลุงพลสิมาเนาะไผสิรู้จัก
โอ้ยมาอันอันมาเมื่อคืนนี่ผู้ใดเบิ่งนี่แฮ่งเจ็บในคลิปหัตถการตามากๆเลย
เออ โอ้
อืม
เพิ่นบีบแต่มาแต่พุ่นน่ะถ้าทางเข้าอันจากกุเรือค่ำพุ่นน่ะ
อืม
โอ้
อืม
โอ้โอ้นี่เสียงบีบเลยเนาะ
แม่น เจบีบแต่บีบหยังเพิ่น
อืม
อืม
มาฮอดทีเพิ่นยังบีบคัก
โอ้
บีบสุคันเอาโลด
อืม
โอ้ยดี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 สาธุอืม
นั่นแหละหนูว่าคักอะ
สิได้อั่น
อ่ะ
ใกล้ๆนี่แหละติ
เออ
แม่น ผู้ใดได้ตัวดีก็บอกให้เด้อบ่ได้อยู่ใกล้ฮะได้ตัวดีฮะ
เออ เออ โอ้
ไอ้ท่านแล้วสิได้ตัวดีกว่าหมู่
ตัวนี้
ว่า
โอ้ยนัวแล้วได้
ยังรับกับ
ตัว
อืม
บอล
ดีแล้วรอนี่มี
อืม
รับกับบอลมันซ้อมตาย
แต่กบกับเขียดกับอันขี้กระเดียน
เขียนหลายหลายปีนี้จะเป็นหยัง
อืม อืม
อืม
บ่กระดินดีตัวสั่น
เออ
หิ่งห้อย
โอ้ย
แม่น
ไม่หิ่งห้อยหลาย
บ่มีมื้อใดไม่มีหิ่งห้อย
ฮะ แม่นนี่หยังอะ
บ่มีแล้วเด้
ฝนมันบ่ตกงานเร่ง
อ่า
เมื่อใดมันเอาเอาฝนจะตกมัน
อืม
แต่ว่ามือมามือแรกเขาเห็นเดี๋ยวนี้บ่เห็น
อืม
เออว่าสิถ่ายให้
เออ
FC เบิ่งอยู่ก็บ่บ่บ่พอจักเทื่อ
ฝนตกเร่ง
หิ่งห้อย
อืม
หมดแล้ว
อืม
มันก็เป็นช่วงมันออกนะ
สวนเพิ่นเอามาอยู่เด้หนองหลายอยู่หันก็ห้วยอยู่ทางใต้ก็ห้วยเนาะยาย
ห้วยเนาะ
ว่าเพิ่นอยู่หันก็ห้วย
อัน
อืม
หนองบัวนะ
นี้ก็มีจุนะฮะ
ห้วยกับพุ่นเด้
แล้วก็ต้มปลา
ยังห้วยทางใต้
สมพอเพิ่นมาเนาะ
ได้ห้วยทางใต้
ลาบ
สมพอภูเพิ่นมาเนาะ
ก็เป็นห้วย
ย่างตับแล้ว
น้องลาย
มีเด้
ก็
อยู่
มีหมด
ต้มนะฮะ
อยู่นี่น้องลายเนี่ยสมพอภูเพิ่น
อืม
ต้มตำนะฮะ
มาอยู่พี่ดี
สมสมสมพ่อเพิ่นเอามานะ
FC
ถ้าเฮาอ่านหนังสือเบิ่งดิ
อยู่พุ่นมันบ่มีหนองเนาะ
เอาดิ
พญานาคอยู่ได้ทุกที่เด้
แม่นบ่ยาย
บกก็มี
อ่า
ที่อันดอนที่ลุ่มเพิ่นมีหมด
อืม
ภาพตัวใหญ่
จ้า
นั่นแหละเพิ่นว่า
อืมอันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่บอกต้องเชื่อเด้
เอากัน มีเด้
ผู้เฒ่า70
อืม
แม่น
กว่าปีเนาะ
อืม
เฮาหาก็เกิดเด้
เฮาอ่านเคยอ่านหนังสือ
สิรู้จักหยัง
เฮายังบ่เกิดเฮาค่ะ
ก็พบ อืม
เกิดแล้วบ่เฮายังบ่เกิดเลย
บ่แล้วเพิ่นก็70แล้วเนาะ
เจ็ดสิบสามเลยจ้ะ
พู้นน่ะ
อืมเห็นว่าซั่นเฮาต้องฟังเด้
เห็นไหม
อืม
เอากินกินแม่นะผู้กิน
อืม
กินให้มันเยอะๆหน่อยยิ่งอ้วนๆอยู่
จริงๆ
เร็วๆบ่ทันเพิ่นเด้
อืม
แล้วท่านคลิปพอแล้วเขากำลังเอาลง
เออ
อืม
อืมกำลังเอาเสียนลง
ยายเอ่อ
บ่
ยายนั่นให้อยู่เดินพู้นผู้เดียวเราเทะเลออยู่
อืม
ยายเด้
จักตั้งอยู่พู้นขอบหลักสุดท้ายพู้น
มันบ่มีคลื่นในทางเทื่อมันบ่มีคลื่นมันยากยากจักหน่อยไงสัญญาณน่ะ
อืม
อืม
อา
เดี๋ยวได้บอกเขามาตั้งให้ดอก
อันสายไฟให้มาไวๆมันสิ
บ่มีคืนจั่งใดเดี๋ยวนี้เขาว่ามันเป็นหลุมเบิดละทางนั่น
ว้าย
เต็มหนึ่งเป็นคลื่นเบิดเดี๋ยวนี้
เอายายยาย
โอ้
หลุมก็หลาย
จะรู้บ่
เอากินกินยังไง
จ้าๆหนูเลยเอาจะกินเอาจะหาที่ก่อนก็ได้เนาะนะคะพอได้เงิน กินข้าวก็ต้องเป็นเงินนะยายคุมื้อนี้บ่ได้บ่ได้
แม่นละ
แม่นช่วงนี้เราสิได้เราต้องฟ้าวกอบโกยเอาเนาะฟ้าวเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังซี้แหม
อืม อืมเอาทุกๆมันมาน
นี่อันนี้คือความรู้สึกชาวบ้านนะคะ
เอาสัม สัมภาษณ์ผู้เฒ่า70ปีแล้วพวกเจ้า
แม่น
ลูกหลานเอ้ยทุกๆมันมานเด้อ
จ้ะ แม่น
อืมเงินไหลนองทองไหลมา
อืม
สาธุไหลมาคือน้ำนี่เนาะ
จ้า
นอนหลับให้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนติ
อ้าอ้าหนูก็สิไป เอ่อหนูก็สิไปอันนี่แหละไทย
นอนหลัก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน
องค์ เดียวแถวตรง
ความเจ็บอย่า
เขาว่า
นะ
ได้ความไข้อย่ามีผู้ขานี่ล่ะติ
แบมือมาให้ได้แก้วมันมีโชคอืม
เอาเจ้าของเลยนะคักดอกนะ
เงินไหลนองนองไหลมากับผู้ขานี่ล่ะติ
เออ โทษให้อย่ามาพ่านม่านให้อย่ามาเปียดเป็นว่าไง
ค่ะนะ
อื
ความเสด็จจังไรให้หนี้
ม
นบมือเอาเลยแม่เฮา
ไกล อืม
ส
สาธุ
อื
า
สาธุ
มนั่นแหละอืม
ผู้เฒ่าให้พรเฮาต้อง
แม่น ขอ
อืม
นบเอาเด้
แต่อยู่ดีมีแห้งนั่นแหละ
อืม
อืม
อันอยู่อยู่ดีก็ได้บ่มีแห้งก็สร้าง
อืมนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านอ้อนอบานขอให้เงินให้คำเนี่ย
แน่
อืมนั่นละสาธุ
สาธุ
จั่งซั้นตั่ว
อืม
อ่า
ได้อืมโชคอืม
ผู้เฒ่า
นั่นแหละเนาะนะคะ
นี่แหละ
ใกล้แล้วเดี๋ยวโชคแล้วมาใกล้แล้ว
อืม
คบผู้เฒ่ามีแต่เรื่องดีๆเด้
แม่น
เออคบวัยรุ่นมีแต่แนวเสียเงินเชื่ออยู่บ่อาคบวัยรุ่นมีแต่แนวเสียเงิน
ฮะ ดี
แม่นคบผู้เฒ่ามีแต่แนวดีๆนะคะเออนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
กินข้าวก่อนข้าวนะ
กินข้าวก่อนเนาะ
จ้า
พออีเดียสิกินไปก่อนบ่ได้ข้าแต่เว้า
อืม อืม
เออข้าแต่ว่ามันก็ต้องกินอยู่นั่นล่ะ
อืมเลย
ฮะ
ข้าแต่ว่ามันก็ต้องกิน
อะไรแม่ระบู
เปล่า แซ่บ ๆ นะครับ
อื้อหือ
เออ
นึกเบิ่งไหมคุณนี่อีนี่ป๋า
เอาเลย
เลยกินอยู่อะ
ตามใจชอบ
มันคุ้มเนี่ยได้หัน50บาท
เขียว
อืม
เออ
อื้อหือ
เนาะที่จ้องขี่พุ่นเด้หะ
อือ อร่อยนะเนี่ย ไม่กินเหรอ
แซ่บอยู่
อื
เอาละโอ้โ
ม
แต่ว่าข้อยก็ตื่นคือกัน
ฮ เตี้ย
อืม
ตอนใหญ่
แต่บ่กินอาหารเตี้ยอื้อหือ
กินได้อยู่แต่ว่า
เฮากินได้เฮากินที่เราเป็นลวก
แต่ว่าให้เราอั่นกินเป็นการเป็นงานเป็น
ลวกจ้ำ
อืม
อิ่มท้องเราก็กินบ่ได้คือกัน กินได้ซิมได้ส่ำนี้ล่ะ
อืม อืม แต่ว่าหมู่เรามีผู้หนึ่งหั้นกินกินแต่มีเหล้านำเด้อ
เออ
มีอันแก้วขาวๆนะ
อืม
เป๊กเอาเป๊กเอา
อืม
ไปน้ำนี้ได้เงินตลอดเนาะ
ฮะ
หนูนะ
นะคะ
ไปน้ำลุงพลโอ้สบาย
ก็ได้
มันแล้วแต่เด้ยายอะ
แม่น
อืม
ไปเจอโอกาส
เราที่แล้วมันอยู่ไกลลาว
แล้วแต่คนขยันทำ
ใช่
บ่ขยันดอกอยู่นี่มันมันอยู่ใกล้
อืม
อืม
เสียได้เปรียบหมู่จักหน่อยแล่น
อืม
อืม
กลับไปแล่นกลับมาอยู่
อยู่ห่างกันกันมั่ง
อืม
แม่นอยู่
อืมใส่ก้าง
ดี
อืมใส่ก้าง
ลูกไหมันก็มี
ลาด อืม
มันก็ต้องเอาลูกมานอนแม่นบ่มันยากเด้มันสิยากเบิดเด้ลูกไหน่ะบ่ธรรมดาเด้
ใส่ก้าง
วางก็แล่นไป
อือฮึยากเบิดวงหมดอะ
ภายในก็ได้ก็มา มันตัวไปก็นั่งตั้งอยู่เทิงด้านนะ
เดี๋ยวนางเรื่องหอคอยเจ้าของแล้วบัดนี้
ถ่ายแล้วก็ เนี่ยหอคอยเห็นหอคอย
ตลาด
ซูมเอาติ
ไปก็ได้
อ่า
อืมซูมเอาเลย
ซูมเอาบัดนี้
ตลาดตั้งแนวคนหลายอย่าง
มักมุมไหนมาบอกมาว่าสิซูมให้
อืม
เจ้ามากมุมใดมุมทางหน้าเขาก็ขี่รถจอดไป เอาทางหน้าก่อนจักบึด อันมุมนี้ทางหลังก่อนเนี่ย
ก็เห็นมีคนอย่างอยู่ที่เจ้าอย่างนี่
ไม่ใครบอก
ค่ะอ่ะ
ผู้ใดอันอยากกันได้มุมสูงก็ขึ้นหอคอยเอา
อืม
อืม
แม่น
จอดไปฝ่าว
บัญชีเฮ็ดหอควายเด้
เออ
อืม
อืม
มันอยู่ปลายไม้พอเลยเอาให้มันอยู่ปลายไม้
หมดเด้อ
ยึดเกี่ยวขึ้นไปน้ำต้นไม้แล้วเหรอ
อืม
เอ็ดไปเกือนบันไดคือ
จุครับ FC
อ่า
แซ่บๆเนาะ
เฮ็ดอ้อมเนี่ยก็ได้ต้นไม้อ้อมไป
อืม
แม่นอ้อมขึ้นไปแล้วก็เอ็ดอันอันนั้นอยู่ทางเทิงต้นไม้เลย
นี่คือแน่คลิปนะว่า
ไม่จำเป็นที่ไปล่นลงไปเพราะกระดอยหรอก
เออเนี่ยบ่ข้าวนะต้มได้นะโอเคได้
ฮะ
ผ่าน
แม่ง
มันเสียตุปลา
ฝีมือแม่
ต้มต้มบ่ข้าวไหม
แม่ค้า
อะไรมาโอ้เตี๋ยนี่แซ่บแม่สมพรนะ
อืมอืม
เดี๋ยวจะได้มาเฮ็ดอาหารตามสั่งลาววันนี้บ่เฮ็ดแต่ไทย
เออนั่นล่ะ
อืม
อืม
ข้างกันนี่ล่ะ
ออมหนึ่ง
ซุปมะเขือบ่
อืมซุปบักเขือซุปหน่อไม้
โอ้
เงี้ยนบักเขือหมกหน่อไม้
เมนู เมนูซุปมันมา
บ่แม่นหยังดอกเอา
ต้มปูต้มปลา
เอาเอาอันวัตถุดิบของของมี
นั่นล่ะประหยัด
อืม
แบบนี้เลย
เอฟซีกับเหมา
กำไรหลาย
อืม
ลวกปี
แซ่บ
แม่น
มักแบบนี้
ลวกปีอะนะลวกปีต้มบักเขือซุปบักเขือตัวซุปหน่อไม้
เป็นอย่างนั้นเหรอ
หมกหน่อไม้แกงหน่อไม้
มกปลาแดก
ซื้อไปเด้
อืม
เขาเจ้าบ่ได้ไปเขาเจ้าบ่ได้ซื้อไก่เนาะแม่นบ่
มา
มันคือนะมันก็ง่าย
อืม ซื้อเบิด ตึงนะเจ้าก็หยุ่งก็ยากแบบนี้แหละอืมมาขายก็ดีนี่น่ะ
บ่ยุ่ง
ว่า
เดี๋ยว
บ่ยากจั่งใดตื่นขึ้นมา
ไอศกรีมเข้าไปเมื่อเมื่อย่างนี่เหมาซองรถแล้ว
แต่ว่าอัน
เดี๋ยว
อืม
ผมสิขายอันอันอัน YouTube มักดอก
ผ่านอย่างน้อย
น้ำตัวแรงนะ
ฮะ
อะไร
น้ำต้นแรงแหมแกง
อ๋อ
เป็ดเตีย
ไอ้ YouTube มักเนาะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอืม
ไม่ต้องพูดรู้เลย
ผมก็นิดหนึ่งนะ
นั่นน่ะ
พอกินข้าวแซ่บนอนหลับอะ
คลายคลายเครียดบ่
หายเครียดครับ
ขายสุอยาง
อืม
บ่อะไรอะไรอะไรสดกับบ่มอน
อืม
อืม
บ่ติดบ่ค้างภาษาไทยภาษาลาวว่าซั่นติ
บ่ บ่
เอาแบบวุ้นบ่นะ
อืม อ
วุ่นก็ตืกบาทหนึงคลิก
ม
อ่า
ตกบาทหนึงคลิกแล้วก็วุ่นนั่นแหละ ยากอย่างวุ่นนะ
เส้นก็บ่ได้อีกได้วันเนี้ย
ทาน
ว่าเฮา
เขียนป้ายไว้
เฮาคนขายก็มีซื้อกันนะเส้นบ่ได้นะ
เขาไปบน
เอ้าต้มไหมต้มไหม
เขา
จ่ายสดงดเซ็นงดเชื่อเบื่อทวง
ว่า แม่เขาข้างนั้นก็มีอยู่
อืมครับ
อืมจกไปจกไป
ว่าคันเส้นคันเส้นปุ๊บก็เฮาก็มีซื้อนำกันนะนะ ช่วงทางซื้อนี่
วันนี้ก็รับประทานข้าวเที่ยงที่นะครับ อ่า สวนยางเนาะ
เนี่ย
จำปาดงนะครับ
แม่น ข้าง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 ที่ลุงนั่นแหละไม่ไกล
ยายแล้วก็พี่ ๆ เขาเนาะนะครับ อืม วันนี้ก็อร่อยแซ่บ ๆ เนาะ
ครับ
ทุกอย่างเลยนะครับผม นะครับ
อาหารลาวๆบ้านเฮาเนี่ย
อืม
ปกติจะตึกปลามาต้มขาย
อืม อืม
อืม
ขายตามสั่งเด้อ
ถูก ย่างก็ได้
ต้องเอาปลามาใส่กระซังไว้
ตอนนี้เนาะ
อืม
ย่างขายแล้วก็ตำบักหุ่งพร้อม
ปลาเผาเนาะ
เอาปลามาเฮ็ดใส่อ่างเฮ็ดกระซังไว้
แม่นเนี่ยเท่านั้นแหละ
เอาออกซิเจนมาใส่ไว้เพราะอยาก
นะ
อืม
กินต้ม อาหารตามสั่ง
เจ้าบ่ต้องไปไกลตะลุงตลาดเจ้าเอ็ดอยู่นี่
สบาย อืม
อืม
ง่าย
ปลาก็เลี้ยงอยู่สระ
แม่น แม่น
เลี้ยงไปเรื่อยๆตึกมาใส่
แม่น
เห็นบ่
อืม
ออกความคิดเห็นดีแท้
เจ้าก็มีทรัพย์เป็นพื้นอยู่แล้ว
อันที่เว่านี่สิเฮ็ดอยู่ติอ่าฮ่าอืม
อืม
มันคือเบรกแห้งแท้อะ
หน่วยมาคิวเด้ออ่า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับฝาก
ปั้นตรวจไปแล้ว
ครับ
กดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ช่องแมงทับพลู ชาแนล นะครับ ขอบคุณมากครับผม
อืม